สถานีวิทยุโทรทัศน์ ดี เอ็ม ซี ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทั่วทุกมุมโลก ติดตามรับชมการถ่ายทอดสด พิธีสถาปนา พระมหาเจดีย์ทัตตชีโว ณ ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ในอุปถัมภ์พระราชภาวนาจารย์ จังหวัดกาญจนบุรี แปดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมศึกษาประวัติของพระเดชพระคุณ พระราชภาวนาจารย์ ตลอด สี่สิบ พรรษาในการสร้างบารมี รับฟังความปรารถนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อในการสร้างแผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง ให้เป็นที่ศึกษาศีลธรรมของเยาวชน ประชาชน และรองรับการเข้าสู่สมาคมเศรษฐกิจอาเซียน จากนั้นรับทราบจุดเริ่มต้นของพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีรวมอนุโมทนาบุญไปกับทีมผู้สู้ ผู้สร้าง และผู้สนับสนุนที่ตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี ร่วมกันสถาปนาพื้นแผ่นดินถิ่นน้ำแควนี้ ให้เป็นแผ่นดินธรรม รองรับการเรียนรู้ศีลธรรม การสั่งสมบุญของชาวพุทธ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที รายการสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยสู้ต่อไป นำเสนอเรื่องราวของพระมหาเจดีย์และการจารึกชื่อของผู้มีบุญ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีร่วมประกอบพิธีตอกเสาเข็มต้นแรก โปรยรัตนชาติและโปรยทราย สถาปนาพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว ณ ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ในอุปถัมภ์พระราชภาวนาจารย์ อย่าพลาด ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ คุณผู้ชมทั่วโลกสามารถร่วมสั่งสมบุญพร้อมกันผ่านหน้าจอ ดี เอ็ม ซี ที่จะเชื่อมสายใย เชื่อมสายบุญ ในการถ่ายทอดสด พิธีสถาปนา พระมหาเจดีย์ทัตตชีโว ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป เสมือนว่าทุกท่านได้อยู่ณศูนย์กลางพิธี และร่วมประกอบพิธีกรรมไปพร้อมกันทั่วโลก